โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ผม จี แค ครับสำหรับในวันนี้ก็ผมอยู่กับเกม Sword Art Online Memory Defect ครับผมนะก็วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนตี ไม่ใช่ที่จะใกล้ตีหนึ่งแล้วนะ ก็ อาการอะให้นอนแต่ไม่ไม่นอนสักทีกลัวจะนอนแล้วเนี่ยโอเคส่วนคลิปนี้ก็จะน่าจะลงตอนเช้าน่าจะนะ น่าจะลงตอนเช้าน่าจะนะโอเคงั้นก็ ไปดู skill ของอลิสกับยูจิโอนะฮะผมนะก็ชื่อของอลิสตัวนี้ผมสายดาบคู่ผมธาตุน้ำก็ชื่อว่า Better Better Hat เอ่อ Hat Dennis เอ่อ เพลาเพลาเต็ด ไม ไมเดน ชื่อมันยาวใช่ป่ะนะ ก็มันชื่อตัวสลัดคุ้นๆนะเออ ต่อมาจะเป็นยูจิโอสายโล่นะผมนะสายโล่ดาบเดี่ยว นะธาตุน้ำชื่อว่าทริชทิ เทชูรี่ฮันกรี ฮันกรีเหรอฮันกรีพาริเต็กไคร ไนเออไครแต่มันอ่านว่ามันอ่านในไครแต่วันไหนนะโอเค อัศวินแปลว่าแบบ ไอ้โจรสลัดหัวโปกนะผมนะก็ ไม่แปลกใจหรอกที่แบบ เอช พี จะเยอะขนาดนั้น ได้อากาศเริ่มง่วงแล้ว โอเคเราจะมาดู skill ของอาริสนะผมนะ รู้สึกว่า ตัวมันลงเร็วกว่าเดิมนะรู้สึกนะ มีใครคิดผมไหม ตัวมันลงเร็วกว่าไอ้สอน มันลงเร็วกว่าเดิมนะ เปิดประตูแล้วเรียกโจรสลัดมาผมนะ ใครก็พุ่ง ถือว่าตัวนี้ตัวดีอยู่ก็คือบอส บอสคือซานต้านะผมนะ rank guild ซึ่งผมก็เล่น rank มาแล้วแต่ก็โคตรยากเหมือนเดิม คือ mana มันตัดจนแบบว่า ลิงก์ได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ คือใครได้ตัวใหม่สองตัวจะถือว่าเป็นตัว god เลยอ่ะเออนะ ต่อ ต่อมายูจิโอครับผมนะ สายโล่ผม งั้นก็โอเค ต่อไป โจรสลัดยิงปืน คราวนี้ก็ลอยแล้วก็ลงมา มันก็เฉยๆนะ skill นะ เพราะว่าเอา skill ลิสดีสุดนะสวยดี พอคอกันมันอาจะเพิ่มกันครับผมนะ ดาบเดียวกับดาบมันก็ไม่แปลก แล้วคอซิกแบบว่าเป็นเหมือนจะเป็นแอคแท็กหรือเปล่า แอคแท็กผมนะอลิสแอคแท็กนะอลิสแอคแท็ก คือ acting attack สองตัวเลย crossing นะ แต่ถามว่าอยากได้ใครเหรอ เป็นไม่ได้ก็ขอได้ อลิส เพราะว่ามันดาบคู่แล้วมันว่องไวด้วย เพราะด่านเนี้ยมันเน้นไว <laughs> นะ ถ้าได้ดาบเดี่ยวมานี่คือ เอาคือไงผมก็ไม่ใช้อ่ะ เออ ถ้าได้โล่ม อี จี โอ มาผมก็ไม่ได้ใช้แน่ๆอ่ะ เออ เป็นไม่ได้ขออลิสแล้วกันนะ โอเค มันก็ เจอกันเถอะนะ โอ้สี่ดาวเองโถ กำกำ ห้าดาว เออ ช่างมันไม่ต้องสน โอ้เฟตอลเลดไอเวน
許さないからね。
ควาย ไม่ให้อะไรกูดีเลย เกมนี้ เกมโง่ๆเนี่ย เกมโง่ๆหน้าด้านๆส้นตีนเนี่ย แม่งเอ้ย ไอ้ตกกูก็เกลือแม่ง มันจะให้กูเกลือสักกี่ตู้เนี่ย ไอเวน ไอ้เหี้ย กูสาเปิด เปิดตู้ตก กูได้ตัวดีมา กูได้ตัวเหี้ยอะไรครับ กูได้ตัวยูกิเพื่อพ่อมึงเพื่ออะไรครับ ไอเวน สัตว์เอ้ย แม่ ไอ้ ไอ้ตกกูจะด่าพ่อมึงเนี่ย แล้วชื่อโตชื่อว่ากิฟ Keeper of the I Iron Sword มึง Iron Sword แม่งเลยไหลเว้น แม่กูด่ายับเลย โอเคก็ขอบคุณมากครับสำหรับใครดูคลิปนี้ครับผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมไว้เจอคลิปหน้าแต่ก็เจอคลิปนี้ ตอนเช้านะ อืม เพราะแม่งง่วงมากชิบหายนะผมนะ ก็โอเค See you again นะครับ Goodbye ไว้เจอใหม่ชาติหน้า แต่ก็เจอชาตินี้ แต่ก็ไม่เจอตอนนี้ แต่ก็เจอชาติหน้าครับผมนะ บ๊ายบายครับผม